ค่ะมื้อนี้นะคะกลับมาพบกับเซลล์แคทสนุ๊กคาร์เสียงอีสานคนเก่าคนเดิมนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะกะกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทาง YouTube และก็ FC ของเซลล์แคทเสียงอีสานสุขผู้สุขคนนะคะมื้อนี้นะคะก็ขออนุญาตเว้าเป็นภาษาอีสานบ้านเกิดบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะก็จังสิได้เว้าง่ายเว้าถ่องเว้าแบบว่ารื่นหูกันไปนะคะ ลูกค้าเนาะลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถเจ็ดที่นั่งรถครอบครัวไว้แคมปิ้งนะคะ ลูกค้า เจ้าตัวนี้นะคะ เป็นเจ้า Mitsubishi pajero 2.4GT นะคะพรีเมียมเนาะเป็นรถปี 20 ปี 20เป็นรถปี 20 นะคะ ลูกค้าไม่หน่อยๆเลย ไม่อยู่ที่72,000เท่านั้นนะคะ72,000เท่านั้นนะคะ เจ้าปาเจโร่นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่1,100,000 บาทนะคะ ลูกค้ารถสวยๆเป็นสีขาวดำนะคะ เป็นสีขาวดำสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ ลูกค้าเนาะเจ้าตัวนี้นะคะ นี่เลยบ่ว่าสิเป็นด้านหน้านะคะฝากระโปรงนะคะ ก็เป็นปาเจโร่สปอร์ตนะคะ ลูกค้าเนาะรถสวยๆเลยลูกค้าสภาพสวยสมบูรณ์แบบเปรียบเสมือนน้องป้ายแดงนะคะ เปรียบเสมือนน้องป้ายแดงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ไม่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ ลูกค้ามาอยู่ที่72,000เท่านั้นนะคะ มาเมืองด้านหน้ากันก่อนนะคะ ลูกค้าด้านหน้านะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลย เพราะว่าจะเป็นตัวนี้นะคะ ก็เป็นโครเมียมแท้จากโรงงาน ไฟนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ ไฟตัดมงตัดหมอกสภาพสวยๆด้านหน้านะคะ ออปชั่นเพิ่นครบเลยนะคะ สวยมาก ไฟข้างหน้าค่ะ ไฟหน้ารถเนาะสภาพสวยๆเป็นหลอดไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟนะคะบ่แตกบ่หักบ่มีคราบเหลือง ไฟสภาพสวยสมบูรณ์แบบพร้อมใช้งานเลยบ่มีแบบว่าบ่มีปัญหาในการใช้งาน ทุกอย่างนะคะ ออปชั่นเป็นรถคุณภาพเกรด A แน่นอนลูกค้าพร้อมใช้งานหมดเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าเนาะรถสวยๆรถคุณภาพเกรด A ตอบโจทย์พ่อแม่พี่น้องแน่นอนนะคะ รถสภาพสวยมากเลยพ่อแม่พี่น้องสภาพสวยๆเปรียบเสมือนน้องป้ายแดงนะคะ ลูกค้าเพราะว่าสิเป็นซองลมนะคะ ตัวนี้เนาะรังผึ้งบ่สภาพสวยบ่แตกบ่หักนะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะบ่แตกบ่หักนะคะ การทุกการนะคะ ลูกค้าสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลย มามือตรงกระจังหน้านะคะ ลูกค้ากระจังหน้านะคะ สภาพสวยๆนะคะ เป็นสีเลย เลยค่ะแถบอยู่รอยในงานเสมือนน้องป้ายแดงนะคะ ลูกค้าไฟสภาพสวยๆเงาๆงามๆฉ่ำๆเลยบ่แตกบ่หักบ่มีคราบเหลือง สภาพสวยมากเลยนะคะ เปรียบเสมือนน้องป้ายแดงเลยนะคะ ลูกค้าเนาะเปรียบเสมือนน้องป้ายแดงนะคะ เดี๋ยวมาเมืองหลอกกันก่อนนะคะ ลูกค้า ล้อนะคะ สภาพนะคะ ดอกยางนะคะ แน่นๆหนาๆนะคะ ตอนนี้นะคะบ่ได้แว็กเงาเนาะบ่ทันได้แว็กลงแว็กล้อนะคะ สภาพมาแบบว่าเดิมๆลูกค้ามาแบบเดิมๆนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะได้เป็นแม็กขอบ 18 นะคะ ได้เป็นแม็กขอบ 18 เนาะนี่เลยค่ะ เป็นแม็กขอบ 18 นะคะ แม็กสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะบ่มีแตกบ่มีหักนะคะ แม็กสภาพสวยสมบูรณ์แบบพร้อมใช้งานนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆได้เป็นยางปี 20 นะคะ ลูกค้าได้เป็นยางปี 20 เดี๋ยวมาเมืองซุ้มล้อค่ะ ซุ้มล้อเดิมแท้แน่นอนนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานละกะเพราะว่าตัวโซ่สปงสปริงนะคะ ลูกค้าเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน หัวน็อตนะคะบ่มีกันแกะกันไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนโครงสร้างเดิมๆจากโรงงาน รถบ่มีส้มหนักจมน้ำของน้ำเข้มพลิกขวอ่าพลิกคว่ำตัดตรงตัดต่อบ่มีแน่นอนนะคะ ลิ้นรั่วในนิดนึงนะคะ ลูกค้าเนาะบ่ว่าสิเป็นบันไดนะคะ ลูกค้าบันไดค้างนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ พร้อมใช้งานเลยลูกค้าพร้อมใช้งานบ่มีริ้วรอย นะคะบ่มีริ้วรอยเลย บันไดนะคะแน่นๆหนาๆนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะ บันไดแน่นๆหนาๆสีนะคะ มองมุมกว้างนะคะ แบบว่ามองจาก 40 45 องศา สีเดิมนะคะ ลูกค้าสีเดิมสีสม่ำเสมอนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะได้เป็นสีขาวดำด้านบนนะคะ ลูกค้าเห็นบ่แลดหลังคาเนาะสภาพสวยๆไว้สำหรับลูกค้านะ ที่แบบว่าอยากไปแคมปิ้งแบบเป็นครอบครัวนะคะ สามารถใส่สัมภาระสิ่งของต่างๆได้เลยหลังคา มีแลดหลังคาให้เรียบร้อยสภาพสวยสมบูรณ์แบบ กระจกนะคะ ลูกค้า กระจกมองข้างนะคะกะสิมี ริ้วรอยนิดนึงนะคะ ตรงนี้เนาะกะสิมีอยู่ที่นิดนึงนะคะกรอบเนาะขออภัยหลายๆพ่อแม่พี่น้องโฟกัสแล้ว แล้วก็ตรงนี้นะคะบ่มีปัญหาในการใช้งานนะคะ แล้วก็มีไฟลงไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกนะคะ ลูกค้ากระจกสีดำนะคะ สีดำนะคะ สภาพสวยๆกันสาดนะคะ ลูกค้ากันสาดบ่มีแตกบ่มีหักนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบพร้อมใช้งานนะคะ ลูกค้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ลูกค้าได้เป็นกระจกเดิมนะคะ กระจกเดิมๆเลย นี่ค่ะ เบ้าซับประตูนะคะ เป็นสีดำนะคะ เป็นสีดำสีเดียวกันกับตัวกระจกนะคะ ลูกค้า ต่อมานะคะ ลูกค้าเดี๋ยวมาเมืองเบาะนะคะเบาะสภาพสวยๆเลยนะคะเบาะบ่มี ขาดบ่มีขาบเหลือง เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ลูกค้าเป็นเบาะปรับไฟฟ้า แล้วก็ ตรงนี้นะคะ มีพรมนี่ค่ะ มีพรมตรงที่มันว่าพรมกระดุม เขาเอิ้นพรมกระดุมหรือพรมอัน โตเส้นได้นี่ค่ะ มีพรมนะคะ สภาพสวยๆนี่เลยค่ะพรม สภาพสวยสมบูรณ์เลย เกนะคะสามารถเปิดได้นะคะ เกสามารถเปิดได้ใส่งานได้เลย เกบ่มีหักนะคะ สภาพสวยๆได้เป็นเบาะหนังสภาพสวยสมบูรณ์แบบเบาะแน่นๆหนาๆนะคะบ่มีคราบเหลืองนะคะ มาเมืองพวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ พวงมาลัยเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน พวงมาลัยนะคะบ่มีคราบเหลืองนะคะบ่พวงมาลัยบ่หักบ่ช้ำเลยนะคะ พวงมาลัยเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน เดี๋ยวมาเมืองค่ะ ลูกค้านี่เลย เลขไมล์นะคะ ไมล์เดิมไมล์แท้แน่นอนนะคะ การันตี warranty เลย ไมล์เดิมไมล์แท้แน่นอน ไมล์อยู่ที่ 72,875 กิโลเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวสิสตาร์ทรถให้เมืองนะคะ ขออนุญาตสักครู่นะคะ ลูกค้าเนาะ รถสภาพสวยๆนะคะ ลูกค้ารถสภาพสวยๆเจ้าตัวนี้นะคะได้เป็น รถปี 20 นะคะได้รถปี 20 เนาะ นี่ ไม่นะคะ สภาพ มันคือบ่โฟกัสให้ล่ะลูกค้า สภาพสวยๆไม่เดิมไม่แท้แน่นอน ไม่บ่มีก่อนะคะ ไม่บ่มีก่อตัดต่อตัดแต่งบ่มีแน่นอนนะคะ การันตี warranty เลยนะคะ ไม่แท้แน่นอน สภาพสวยๆนะคะ ลูกค้า สภาพสวยๆเลย มันบ่ทันได้โฟกัสนะคะ เดี๋ยวไปทางอื่นก่อน คอนโซลด้านบนนะคะบ่ขาดบ่มีคราบเหลืองค่ะบ่ขาดบ่มีคราบเหลือง คอนโซลกลางนะคะ มีหน้าจอได้เป็น แอร์ออโต้นะคะ ได้เป็นแอร์ออโต้ที่สำคัญนะคะ หน้าจอตรงกลางนะคะ ลูกค้าสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะราคาการแอร์นะคะบ่หักบ่คดบ่งอนะคะ สภาพสวยเลย ออปชั่นของรถนะคะ ครบทุกอย่างสวยๆเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน เปรียบเสมือนน้องป้ายแดงเลยนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ สามารถวางแก้วนงแก้วน้ำได้นะคะ อันนี้เป็นกุญแจเนาะเป็นกุญแจของน้องนะคะ เดี๋ยวมาเมืองเลขไมล์ค่ะ <laughs> นี่เลขไมล์นะคะ อยู่ที่ 72,875 กิโลนะคะ ลูกค้าเนาะเมื่อกี้มันบ่โฟกัสนะคะ เดี๋ยวไปเมืองทางอื่นกันก่อน กลับมาโฟกัสแล้วลูกค้าสภาพสวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ด้านบนนะคะบ่ว่าสิเป็นที่บังดงบังแดดนะคะ ลูกค้ามีกระจกมีไฟติดหมดนะคะ ที่บังแดดสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ ลูกค้าเนาะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบแล้วก็สามารถเปิดได้นะคะ เกะด้านบนนะคะ เปิดได้ใส่แว่นตรงแว่นตาได้นะคะ ไฟเปิดได้นะคะ ลูกค้าไฟ เปิดตืดตืดตืดนี่เลย สภาพสวยๆเดี๋ยวมาเมืองค่ะ เพดานด้านบนนะคะ นี่เลย มีหน้าจอเพดานรถนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ ออปชั่นทุกอย่างครบ สภาพสวยๆเลย เดี๋ยวมาเมืองด้านนอกค่ะ แต่มึงโครงสร้างกันดีกว่า โครงสร้างค่ะลูกค้าหัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการไขโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานแผงประตูนะคะ สภาพสวยๆนะคะลูกค้าแล้วก็บ่มีคราบเหลืองบ่มีห้อยขาดนะคะ แผงประตูสภาพสวยสมบูรณ์แบบ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะคะ มีฟงมีไฟสภาพสวยเลย หัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการไขหัวน็อตเดิมๆนะคะ สภาพหัวน็อตค่ะนี่เลยค่ะ เดิมๆ เจ้าตัวนี้นะคะ เขาติดตัว บาร์โค้ดไว้นี่ถุงติดบาร์โค้ดไว้นะคะ เดิมแท้แน่นอนนะคะ มีถุงติดบาร์โค้ดนะคะ สติกเกอร์เดิมๆหัวน็อตตรงนี้นะคะโครงสร้างนะคะบ่มีการแกะการไขแน่นอนนะคะ ลูกค้าลูกข่อยละมัก rack หลังคาลูกค้า rack หลังคานะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลย สามารถใส่สัมภาระสิ่งของต่างๆได้เลยนะคะ ที่หลังคาเนาะสภาพสวย อ่ะเป้าจับประตูพ่อแม่พี่น้องสภาพนะคะ สวยๆเลยแทบสิบ่มีริ้วรอยในการใช้งานนะคะลูกค้า สภาพสวยๆอย่างหนึ่งนะคะ เป็นสีดำเนาะสีตัดกันเลย กับเจ้าตัวสีขาวเดี๋ยวมามึงด้านหลังค่ะ ด้านหลังนะคะบอสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยบอบ่ขาดบ่มีขาดเหลืองสภาพสวยๆตรงนี้นะคะ สามารถดึงลงได้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ สามารถใส่แก้วนงแก้วน้ำสภาพสวยๆแบบนี้เลย สวยมาก ด้านหลังนะคะ ลูกค้าเนาะมีพงมีพรมรองเท้ารองเท้าสภาพสวยๆ สภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ ลูกค้า ตรงนี้นะคะ มีปลั๊กฟอกปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟ มีแนวชาร์จแบตนะคะ ด้านหลังนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบพร้อมใช้งานลูกค้านะคะเอาไปต้องเพื่อ ค่ะ เดิม บอสภาพสวยๆแซงกับเขานะคะ มามึงค่ะ มีหน้าจอนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ ทุกอย่างนะคะ พร้อมใช้งานนะคะลูกค้าเนาะอีกอย่างหนึ่งนะคะ ทางร้านสนุกค้านะคะ เพิ่นมีการันตีวันรันตี30 วันเลยนะคะ ลูกค้าเนาะรถมีปัญหา หรือว่าแอร์บ่เย็นนะคะ สามารถเข้ามาซ่อมได้เลยนะคะที่ร้านสนุกค้านะคะ แล้วก็มี service ให้อีกนะคะ service โทรฉุกเฉินนะคะ ลูกค้าเนาะมี service นะคะ โทรฉุกเฉิน1 ปีเลยรถ ลืมกุญจงกุญแจนะคะ แคทมี service ให้อีกนะคะ1 ปีนะคะ ลูกค้าเนาะดอกยางนะคะแน่นๆหนาๆนะคะ ลูกค้าดอกยางแน่นๆหนาๆแม็กนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบก็จะมีริ้วรอยในการใช้งานในนิดนึงนะจ๊ะตรงนี้บ่มีปัญหานะคะ แต่ว่าตัวการแม็กนะคะบ่มีหักบ่มีคดบ่มีงอแน่นอน อีกอย่างหนึ่งนะคะ ลูกค้าซุ้มล้อนะคะ สภาพสวยๆเลย หัวน็อตนะคะซุ้มล้อเนาะบ่มีการแกะการไขนะคะโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน สีนะคะ มองแบบว่า 40 องศา 45 องศานะคะ สีนะคะ สีสม่ำเสมอสีเดิมๆ สีเดียวกันเลยบ่มีสีเพี้ยนนะคะ เพราะว่าทางร้านสนุกค่านะคะ บ่มีรถกัดสีหรือว่ารถจมน้ำเค็มหรือว่ารถชนหนักนะคะทางร้านสนุกคาร์นะคะ เพิ่น ขายรถหรือว่าจำหน่ายรถนะคะ เป็นรถคุณภาพเกรด A แน่นอน ลูกค้าต้องเชื่อมั่นในตรงนี้เลยนะคะ ว่ารถสภาพสวยแน่นอนนะคะ รถเปรียบเสมือนน้องป้ายแดงเลยนะคะ ตรงนี้นะคะบ่ว่าจะเป็นตัวท่อด้านหลังหรือว่าตัวต่างๆนะคะ สภาพ สวยๆเลย เดี๋ยวมาเมืองขาดนี้เลย ท่ออันนี้ตัวทงตัวท่อใต้ท้องรถนะคะ สภาพสวยๆนะคะ ลูกค้าเนาะใต้ท้องรถสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลย ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากมามุดมึงเองนะคะ มามุดได้เลยนะคะก็สิเป็นตัวท่อลงท่อหลอบแล้วสภาพสวยมาก <laughs> สวยมากเลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ลูกค้าประมาณสิเป็นโลโก้นะคะ โลโก้นะคะโครเมียมแท้จากโรงงานนะคะ ลูกค้าเนาะสภาพสวยๆอย่างหนึ่งนะคะ นี่เลยค่ะเพราะว่าสิเป็นโลโก้ปาเจโร่นะคะ ลูกค้าปาเจโร่สภาพสวยโลโก้ของโต Mitsubishi นะคะ เป็นโครเมียมแท้จากโรงงานนี่เลยค่ะ ตัวนี้ เดิมแท้แน่นอนนะคะ การันตี warranty เลยนะคะ ลูกค้าได้รถไปนะคะ ลูกค้าออกรถไปนะคะ ได้สภาพสวยแน่นอนราคาคุ้มๆแน่นอนลูกค้าเดี๋ยวมาเมืองด้านหลังค่ะบ่ว่าสิเป็นพรมด้านหลังนะคะกสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ ลูกค้าเนาะลูกค้าเนาะสามารถพับเบาะลงได้นะคะ สามารถพับเบาะ ต่างๆลงได้เลย ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวพับเบาะลงประมาณนี้ก่อน อันนี้สามารถใส่สัมภาระสิ่งของต่างๆได้เนาะ อย่างหนึ่งนะคะ ลูกค้าด้านหลังเบาะนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้ มีแนววางแก้วนงแก้วน้ำนะคะ ถ้าว่าลูกค้าเนาะมีคนนั่งนำนะคะ ดึงเบาะขึ้นเลยค่ะ ดึงเบาะขึ้นแล้วก็เมืองค่ะ สภาพสวยๆนะเข้ามาเมืองด้านหลังนะคะ สภาพสวยมากนะคะ ลูกค้าแสงเขาในนิดนึงนะคะ ก็ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องนะคะณตรงนี้เลย แต่ว่ารวมๆแล้วนะคะ ลูกค้า เปรียบเสมือนน้องป้ายแดงเลยคุ้มๆเลย นี่ค่ะ อุปกรณ์รถนะคะ ครบนะคะ ครบๆเลย มาเมืองโครงสร้างค่ะ หัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการไขโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน รถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำของน้ำเค็มบ่มีแน่นอนนะคะบ่ว่าตัวสิเป็นหัวน็อตค่ะบ่ว่าสิเป็นจุดเม็ดอาร์ตค่ะ นี่ค่ะ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ ทุกอย่างนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน หัวน็อตนะคะ สีเดียวกันกับตัว นี่เลย มงเม็ดองเม็ดอาร์ตนะคะ ด้านหลังสภาพสวยๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเมืองค่ะ นี่สภาพเดิมๆไม่ว่าจะเป็นคำเตือนสติกเกอร์สภาพเดิมแน่นอนนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ เป็นระบบปรับไฟฟ้าเนาะลูกค้าเนาะสภาพสวยสมบูรณ์แบบ ไฟท้ายนะคะ สภาพสวยๆบ่แตกบ่หักบ่มีคราบเหลืองเลย นี่ค่ะ สภาพสวยเจ้าปาเจโร่ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะอยากได้รถสีขาวดำเจ้าตัวนี้เลย ตอบโจทย์พ่อแม่แน่นอน ตอบโจทย์พ่อแม่พี่น้องแน่นอนนะคะ เจ้าปาเจโร่สวยๆราคาตั้งขายอยู่ที่1,100,000 บาท เป็นรถปี 20 นะคะ ลูกค้าเป็นรถปี 20 ไมล์อยู่ที่72,000เท่านั้นนะคะ มาเมืองยางค่ะ ดอกยางนะคะเน้นๆหนาๆเลยนะคะ ดอกยางเน้นๆหนาๆแม็กนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะบ่มีแตกบ่มีหักนะคะตัวแม็กนะคะ สภาพสวยๆแล้วก็อีกอย่างหนึงนะคะซุ้มล้อนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะกันไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนโครงสร้างเดิมๆเลย บ่ว่าสิเป็นบันไดข้างนะคะ บันไดข้างกับสภาพสวยๆแน่นๆหนาๆนะคะ ลูกค้า สวยมาก ลูกค้าท่านไหนอยากมาเมืองรถนะคะ มาเมืองได้เลยที่ร้านสนุกคานะคะ ร้านจะอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้านะคะ ร้านสิฮอดก่อน มหาลัยเกษมบัณฑิตนะคะ แผงประตูนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆสมบูรณ์แบบบ่มีริ้วรอยในการใช้งานนะคะ ลูกค้าเบาะด้านหลังนะคะเมืองเลยค่ะเบาะหลังเบาะอะสภาพสวยๆ นี่ค่ะบ่มีขาดบ่มีคราบเหลืองเบาะด้านหลังกับสภาพสวยสมบูรณ์แบบมากเลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึงนะคะรถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำพอกน้ำเค็มบ่มีแน่นอนการันตีว่ารันตีเลย เพราะว่ารถผ่านการตรวจสอบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวมาเมืองโครงสร้างประตูด้านหน้าค่ะโครงสร้างประตูด้านหน้านะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนนะคะ นี่เมืองเลยค่ะ หรือว่าลูกค้านะคะ เมืองรถบ่เป็นพาอ้ายพาน้องพาช่างมาเมืองรถได้เลยนะคะ ว่ารถเดิมบอรถแท้บอแบบว่ารถคุณภาพเกรด A คือเซลแคทว่าบอนะคะ สามารถมาเมืองรถได้เลยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ แคทการันตีว่ารันตีเลยว่ารถเดิมแน่นอน เพราะว่าสิเป็นจุดเม็ดอาร์ตนะคะ นี่เลยค่ะ ตรงประตูจุดเม็ดอาร์ตกับเดิมๆแผงประตูสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ บ่มีคราบเหลืองบ่มีริ้วรอยในการใช้งานบ่ว่าสิเป็นโครงสร้างค่ะโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน มาเมืองค่ะหัวน็อตค่ะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนหัวน็อตสีเดิม สีเดียวกันพร้อมกับตัวรถนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขนะคะ โครงสร้างนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน รถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำของน้ำเค็มตัดต่อเครื่องบ่มีแน่นอนนะคะ แค่การันตีเลย เกียร์สามารถเปิดได้นะคะ การแอร์สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลย นี่ค่ะ สวยๆนะคะ เบาะค่ะลูกค้า เบาะแน่นๆหนาๆนะคะ ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าสภาพสวยๆลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากได้รถไว้ใช้งาน หรือว่ากำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะโทรมาหาเซลแคทได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 095-281-5139 นะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ทางร้านสนุกคานะคะ เพิ่นรับจองออนไลน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะลูกค้ามีไฟแนนซ์รองรับนะคะ ลูกค้าทั่วประเทศไทยเลย ลูกค้าอยู่จังหวัดใดก็แล้วแต่นะคะ มีไฟแนนซ์แล่นไปเซ็นเอกสารให้ลูกค้าฮอดหน้าบ้านหน้าที่ทำงานลูกค้าบ่ต้องห่วงเลย ถ้าลูกค้าบ่สะดวกมารับรถเองนะคะ ทางร้านสนุกคาเพิ่นมีบริการรถสไลด์ให้ลูกค้านำนะคะส่งรถให้ลูกค้าฮอดหน้าบ้านเลย ลูกค้าบ่ต้องห่วงเลยนะคะ ในตรงนี้เนาะอย่างหนึ่งนะคะ สามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องเนาะมีรายได้อาชีพที่ชัดเจน ลูกค้าประวัติดีเครดิตดีนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลย ได้ดอกเบี้ยถูกๆไปเลย ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.59 เท่านั้นนะคะ ลูกค้าเนาะ อ่ะต่อไปนะคะ ลูกค้าแค่กสิพาลูกค้ามาเมืองของเครื่องนะคะ ไปเมืองของเครื่องกันจ้า ลูกค้าเนาะมาเมืองของเครื่องแล้วค่ะก่อนเมืองของเครื่องนะคะ แค่ก็อยากให้ลูกค้าแบบว่ามึงมุมกว้างๆกันก่อนนะคะ เจ้า pajero นะคะ 2.4 GT นะคะพรีเมียมสภาพสวยๆเลย ราคาตั้งขายนะคะ ลูกค้าอยู่ที่1,100,000 บาทนะคะ เป็นรถปี 20 นะคะ ไมล์ อยู่ที่70,000เท่านั้นนะคะ ลูกค้าไมล์หลักหมื่นเลย แต่รถสวยๆรถคุณภาพเกรดเอแน่นอน รถสวยๆรถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำของน้ำเค็มบ่มีแน่นอนการันตี warranty เลยนะคะ ร้านสนุกคาร์นะคะเพิ่นจำหน่ายแต่รถคุณภาพเกรดเอนะคะ ลูกค้ามาเมืองค่ะ บ่ว่าจะเป็นฝาครอบเครื่องนะคะฝาครอบเครื่องกับสภาพสวยๆดำๆนะคะ แบบนี้เลย ฝาครอบเครื่องเดิมๆนะคะ ลูกค้าบ่มีแตกบ่มีหักนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะห้องเครื่องนะคะ ลูกค้าแห้งๆนะคะ แล้วก็บ่มีคราบน้ำหมอกน้ำมันนะคะ มาเมืองค่ะ หัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการไขนะคะ หัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนนะคะนี่แหละห้องเครื่องแห้งๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าบ่ว่าจะเป็นการมากนะคะ การมากกับเดิมๆแท้แน่นอนจากโรงงานเมืองหัวน็อตค่ะ หัวน็อตนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขนะคะ ลูกค้าหัวน็อตสภาพสีเดียวกันกับโตรถนะคะ สภาพสวยๆนะคะ อ่ะหัวน็อตค่ะ หัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนคานบ่คดบ่หักบ่งอนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆลูกค้าท่านใดนะคะ อยากมาเมืองรถจริงนะคะ มาได้เลยมาลองขับรถได้เลยนะคะ ที่ร้านสนุกคาร์นะคะ ร้านจะอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้าเด้อค่ะ ลูกค้ามาเมืองรถกันได้นะคะ มาลองขับกันได้ นี่ค่ะ ลูกค้าบ่ว่าสิเป็นจุดนะคะ จุดมาร์กต่างๆนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ลูกค้าคานบ่คดบ่หักบ่งอรถบ่มีชนหนักจมน้ำของน้ำเค็มบ่มีแน่นอน แคทการันตี warranty เลยนะคะว่ารถสภาพสวยๆเลย ในคลิปสวยอย่างไหนนะคะ รถจริงสวยกว่าในคลิปอีกนะคะ ลูกค้าเพราะว่ากล้องของเซลแคทบ่ค่อยชัดปานใดเนาะนี่ค่ะห้องเครื่องนะคะแห้งๆนะคะ ลูกค้าแล้วก็บ่มีคราบน้ำหมอกน้ำมันนะคะ ลูกค้าสภาพสวยเลยห้องเครื่องเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานแคทการันตี warranty เลยนะคะ สภาพสวยๆนะคะ ลูกค้า ค่ะเดี๋ยวมาเบิ่งหัวน็อตยึดฝากระโปรงค่ะ ตัวหัวน็อตยึดฝากระโปรงนะคะ ลูกค้าหัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการไข หัวน็อตนะคะบ่ขยับเขยื้อนเลยนะคะ เนี่ยค่ะ สภาพสวยๆบ่ว่าสิเป็นจุดเม็ดอาร์ตนะคะ เม็ดอาร์ตก็เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานมาเบิ่งเลยค่ะ สภาพสวยๆฝากระโปรงนะคะ สวยๆเลย เดิมแท้แน่นอนพร้อม เดิมแท้แน่นอนนะคะ ลูกค้ามาไล่เบิ่งจุดเม็ดอาร์ตเลยค่ะ จุดเม็ดอาร์ตทุกจุดนะคะ นี่ เดิมๆจากโรงงานนะคะ ลูกค้า สภาพสวยๆเอามาเบิ่งหัวน็อตยึดฝากระโปรงอีกฝั่งค่ะ อีกข้างนะคะกับหัวน็อตบ่มีกันแกะกันไขหัวน็อตสีเดียวกันกับตัวฝากระโปรงฝากระโปรงก็สีเดียวกันกับตัวรถนะคะ ลูกค้า จุดเม็ดอาร์ตนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานสภาพสวยๆอีกอย่างหนึ่งนะคะ แผ่นกันความร้อนนะคะ มีให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มันก็บ่ขาดนะคะ ลูกค้าสภาพสวยสมบูรณ์แบบพร้อมใช้งานเลย ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถ หรือว่ากำลังแบบอยากได้รถไว้ใช้งาน เซลแคทขาอยากได้รถปาเจโร่ รถสวยๆไว้แคมปิ้งรถครอบครัว เจ้าตัวนี้นะคะ ตอบโจทย์พ่อแม่พี่น้องแน่นอนนะคะ ลูกค้าประวัติดีนะคะเครดิตดี ลูกค้าฟรีดาวน์ไปเลย เอารถออกไปขี่ได้เลยนะคะ ดาวน์เริ่มต้นที่0 บาทเท่านั้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ลูกค้าสามารถออกรถได้ทุกอาชีพเลยนะคะ อันนี้บ่ต้องห่วงนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องแบบว่ามีรายได้อาชีพที่ชัดเจนนะคะ และอีกอย่างหนึ่งแคทก็มีไฟแนนซ์แล่นไปเซ็นเอกสารให้ลูกค้าเลย หรือว่ามีไฟแนนซ์รองรับลูกค้าทั่วประเทศไทยนะคะ ตอนนี้ ทางร้านสนุกคาร์นะคะ เพิ่นรับจองออนไลน์แล้ว อย่าลืมนะคะพ่อแม่พี่น้องทาง YouTube และก็ FC ของเซลแคทเนาะทางร้านสนุกคาร์เพิ่นรับจองออนไลน์แล้วสามารถจองออนไลน์กับเซลแคทได้เลย รถที่ชอบ รถที่ใช่รอคุณลูกค้าอยู่นะคะ โทรเข้ามาหาเซลแคทได้เลยที่เบอร์ 0952815139 นะคะ โทรมาหาแคทโหลด โทรมาปรึกษาเซลแคทก็ได้นะคะ เซลแคทบ่ว่าหยังเลย ถ้าลูกค้าถูกใจนะคะ โทรมาหาแล้วก็มาจองออนไลน์กับเซลแคทได้เลย ถ้าลูกค้าบ่สะดวกมารับรถเองนะคะ แคทมีรถสไลด์ไปส่งรถให้ลูกค้าฮอดหน้าบ้านเลย ทางร้านสนุกคาร์เพิ่นมีรถสไลด์บริการให้ลูกค้านะคะ บอกเซลแคทเลยบ่สะดวกมารับรถเอง แคทประสานงานให้รถสไลด์ไปส่งรถให้ลูกค้าฮอดหน้าบ้านนะคะ ลูกค้าคะมื้อนี้เนาะเซลแคทผิดพลาดประการใดเว้าผิดประการใดเนาะค่ะ ก็ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนทาง YouTube และก็ FC ของเซลแคททุกผู้ทุกคนนะคะมื้อนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด ตามกดแชร์ไข่ให้เซลแคทในเด้อมื้อนี้นะคะเซลแคทก็ต้องขอลาพ่อแม่ก่อนเด้อ จ้าจังได๋มา09815139